สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาแนะนำเรื่องดีๆนะคะสำหรับผู้ที่ทำการเกษตรนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยแพงนะคะ ทุกท่านก็หันมาใช้แหนแดงนะคะ ทดแทนปุ๋ยยูเรียกันได้เลยนะคะ เป็นพืชที่มีไนโตรเจนสูงค่ะ เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ บางพื้นที่นะคะ ตอนนี้เริ่มเพาะแหนแดงนะคะ เพื่อประกอบกิจการขายส่งออกได้ด้วยนะคะ ทุกท่าน แหนแดงเปรียบเสมือนโรงงานผลิตปุ๋ยไนโตรเจนทางชีวภาพเลยทีเดียวนะคะ โดยกระบวนการตรึงไนโตรเจนจากอากาศของสาหร่ายสีเขียวค่ะ แกมน้ำเงิน ที่อาศัยอยู่ในโพรงของใบแหนแดงนั่นเองนะคะ ทุกท่าน ถ้าเกษตรกรนะคะ มีแม่พันธุ์อยู่แล้วนะคะ ประมาณ 10 กิโลก็สามารถพอเพียงสำหรับที่นา 1 ไร่เลยนะคะนำไปปล่อยในนาประมาณ 3-4 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ แหนแดงขยายพันธุ์ได้ไวมากนะคะ จาก 10 กิโลจะสามารถก้าวกระโดดไปถึง 3,000 กิโลกรัมต่อไร่ได้เลยนะคะ ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วค่ะ เพราะว่าระบบขยายพันธุ์ของแหนแดงขยายใช้น้ำหนักสดเป็น 2 เท่าตัวในทุกๆ 3-5 วันนะคะ การนำแหนแดงไปใช้ประโยชน์กันนะคะ แหนแดงสดจะใช้ในนาข้าวเกษตรกรควรมีหว่านไปใน 2 ช่วงค่ะ ช่วงแรกแหนแดงก่อนตีเทือกนะคะ เพื่อให้ไปขยายในนาข้าวนะคะ เพื่อที่จะไถกบทำเป็นปุ๋ยได้นั่นเองค่ะทุกท่านจะปล่อยไนโตรเจนออกมานะคะ เมื่อตีเทือกเสร็จแล้วนะคะ หว่านข้าวดำนาได้เลยค่ะ และอีกช่วงหนึ่งนะคะ เป็นช่วงที่นาดำค่ะ ให้ดำนาไปก่อนนะคะ แล้วก็หว่านแหนแดงลงไปเพื่อขยายพันธุ์ในบ่อน้ำตื้นนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ แหนแดงจะช่วยบดบังแสงแดดป้องกันไม่ให้วัชพืชขึ้นนะคะทุกท่านทำให้ข้าวในนาของเราเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันนี้ผ่านการทดสอบมาแล้วด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนี่สามารถหาแหนแดงมาปล่อยได้เลยนะคะ เพื่อลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยด้วยนะคะ ทุกท่านและยังช่วยลดค่ายาได้ด้วยนะคะ ในแหนแดงนะคะ ก็จะมีโปรตีนไขมันต่างๆ แร่ธาตุต่างๆนะคะ นำไปเป็นอาหารสัตว์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำไปใช้สำหรับการเกษตรการเลี้ยงปลานาข้าวได้หมดเลยนะคะ ทุกท่าน การเลี้ยงปลาในนาข้าวนะคะ ก็จะทำให้ได้รับปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เพราะว่าได้มูลปลาด้วยนะคะ ทุกท่าน แหนแดงมีประโยชน์มากมายค่ะ เป็นพืชที่มหัศจรรย์กันเลยทีเดียวนะคะ มีประโยชน์มากๆ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรแบบครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดสนใจก็ลองหาแหนแดงมาปล่อยดูนะคะ ทุกท่าน จะได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต สำหรับวันนี้ทางเราก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ